เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายในเรื่องของพวก perk พวก skill point นะครับผม ซึ่งเป็นระบบที่แบบเขาเรียกอะไรสิ่งที่มันมาใหม่ใน FIFA ภาค 22 นะครับท่านผู้ชมนะโอเค เดี๋ยวสังเกตเนี่ย มันจะมีมุมขวาบนนะฮะขวาบนด้านนี้ใช่ไหมแล้วก็ซ้ายบนบนหัวเรานะฮะจะเป็นซ้ายบนเนี่ยจะเป็นเรื่องของดาวฟ้าๆใช่ไหมมันคือค่าความประมาณอะไรค่าความเชื่อมั่นของผู้จัดการทีมนะฮะโอเค เดี๋ยวจะไปอธิบายทีนะครับ ส่วนด้านซ้ายบนเนี่ยซ้ายบนด้านนู้นมันจะเป็นเรื่องของ skill point available นะครับผมนะ ซึ่งจะใช้อัปเกรด อัพพลังนักเตะได้นะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูในส่วนตรงนี้แล้วกันนะครับวันนี้นะฮะอันดับแรกครับไปที่ player ground นะครับผมนะ ก็เข้าไปจะเป็นแบบโชว์พวกตำแหน่ง position นะครับ overall แล้วก็อายุนักเตะนะฮะกดเข้าไปดูนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะดูฝั่งซ้ายก่อนครับผม attribute นะครับก็คือคุณลักษณะนะครับ ก็คือพวกค่าพลังอะไรต่างๆของนักเตะของที่เราเล่นนะฮะโอเค กดเข้าไปดูปุ๊บจะเห็นเพื่อนจะเห็นสังเกตไหมว่ามันจะมีหลายแท็บเลย มีทั้ง physical defending นะครับ dribbling passing shooting แล้วก็ pass นะครับผม แล้วก็ goalkeeper นะครับผมนะอ่ะในส่วนนี้ตอนนี้ผมเล่นตำแหน่งกองหน้าใช่ไหมทีนี้ผมอยากจะอัพในส่วนของ shooting นะฮะท่านผู้ชม ผมก็ต้องใช้ skill point ในการแลกนะครับผมในการแลกเช่นเนี่ยผมอยากได้ finishing บวกมา 3 นะ ผมก็แค่กดเข้าไป กดที่ A นะครับ กดที่ A ปุ๊บกด A ไปปุ๊บ มันจะได้ finishing บวกมาอีก 3 ครับ แต่ที่เพื่อนเพื่อนเห็นว่าเป็นลบเนี่ย คือมันสามารถถอดออกได้ท่านผู้ชมนะเราก็กดแค่ตรง X อีกรอบหนึ่งนะฮะ กด X ปุ๊บ skill point ก็จะกลับมาเป็นที่ 7 เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ส่วนค่าพลัง finishing ก็จะลบออกไปนะฮะมันสามารถถอดเข้าถอดออกได้ตลอดเวลาเลยท่านผู้ชมนะ โอเค ทีนี้ผมอยากจะอัพให้มันเต็ม 7 ช่องไปเลยนะฮะโดยเริ่มแรกเนี่ยทุกคนเนี่ย Level 0ของตัวละครเนี่ยมันจะได้มา Level 1 Level 1ของตัวละครมันจะได้ skill point มา7 point นะฮะเราสามารถใช้ตรงนี้ไปอัปเกรดสิ่งต่างๆในช่องไอ้พวกตารางอย่างนี้ได้หมดเลยนะฮะสมมติผมอัพให้หมดเลยกันตอนเนี้ย skill point ผมหมดแล้วนะแต่ผมอยากจะอัพอีกมันอัพได้นะท่านผู้ชม แต่ตอนนี้ที่มันเห็นว่ามันติดลบเพราะว่าเราไม่มี skill point คงเหลือแล้วอ่ะทีนี้วิธีหา skill point ทำยังไงนะฮะ skill point ก็ต้อง level up นะครับผมนะท่านผู้ชมนะวิธีการให้ level up ก็มีอยู่ 2 อย่างก็คือลงไปเตะกับฝึกซ้อมนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีที่basic ก่อนนะ ก็คือการฝึกซ้อมนะครับผมนะเพราะว่าฝึกซ้อมเนี่ยถ้าฝึกซ้อมดี มันจะได้ดาวด้านบนหัวเราอะดาวด้านซ้ายบนอะเพื่อให้ผู้จัดการทีมเชื่อมั่นเราแล้วส่งเราลงเล่นได้ แล้วก็เราจะได้ XP ในแมตช์การแข่งขันได้ด้วยนะ โอเค เราไปฝึกซ้อมก่อนอันดับแรกนะฮะ อันดับแรกเราไป add การฝึกซ้อมก่อนสมมติผม ฝึกในเรื่องของการ shooting นะครับแล้วกันครับผมนะ จริงๆมันจะมี 3 ระดับนะท่านผู้ชมนะ มันจะมี Light Regular แล้วก็ Heavy นะครับผมนะ XP จะไม่เท่ากันนะครับผม ในส่วนของ Heavy เนี่ยจะเป็นส่วนการฝึกที่ยากที่สุด แต่จะได้ XP เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากที่สุดนะครับ อันนี้ผมจะไล่มาจากด้านซ้ายก่อนนะฮะ อันแบบ Light เนี่ยก็คือแบบฝึกแบบบางๆเบาบางอะไรเงี้ย มันจะได้ XP ประมาณ 800 นะ เกรด A นะฮะ ถัดมาจะได้ XP ประมาณ 1,000 XP นะครับผมนะ แล้วก็อันที่ยากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นประมาณ 1,200 นะครับผม XP นะเดี๋ยวผมจะ ลองแบบง่ายๆก่อนแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะฝึก ทั้ง 3 ช่องเลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอ add ก่อนแป๊บหนึ่งนะ โอเค ทีนี้ผมก็ add มา3 section การฝึกแล้วนะฮะท่านผู้ชม ทีเนี้ยถ้าเกิดเราได้ลงเล่นการฝึกครั้งแรกเนี่ย เห็นไหมด้านล่างบรรทัดล่าง จะเขียนว่า first play bonus คือถ้าเราฝึกครั้งแรกเนี่ยเราจะได้โบนัส XP มาอีก 500 นะฮะ แต่ฝึกครั้งต่อไปจะไม่มีแล้วนะ โอเค เดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปฝึกกันครับผม รอสักครู่เดี๋ยวผมเข้าไปฝึกแป๊บหนึ่งก่อนนะ ทีนี้ผมก็ฝึกครบเกรด A ทั้ง 3 มาแล้วนะครับผมนะไปเดี๋ยวเราไปดู XP กันนะฮะ เห็นไหม Level จะอัพมาเป็น 3 แล้ว เอ้ยไม่ใช่ 3 2 นะฮะ แล้วก็ได้ skill point มาอีก 3 นะครับผม แล้วส่วน distance shooting เนี่ย อันนี้คือ perk ที่มัน unlock มาตาม Level นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนะครับผมนะ โอเค ทีนี้เราก็มี point นี่สังเกต XP ก่อนนะฮะ XP เราจะได้ total ทั้งหมดเนี่ย 1,600 1,600 แล้วก็ 1,600 นะ เป็นเท่าไหร่ นั่นแหละรวมไปรวมกันเองนะฮะ ก็คือเราจะได้ first time โบนัสอีกหนึ่งรอบนะครับผมนะ แต่ได้แค่รอบเดียวนะแบบพวกการฝึกที่เราเพิ่งฝึกครั้งแรกเนี่ย เราจะได้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะ อ่ะโอเค ทีเนี้ยเรามี skill point เหลืออยู่3 point ใช่ไหมเราอยากใช้ให้หมดใช้หมดไปเลยก็ได้ ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่ายังไงมันเอาคืนได้อยู่แล้ว นะ เราสามารถเปลี่ยนสายได้ตลอดเวลานะ อ่ะสมมตินี้ก็ได้ ถ้าผมอยากจะเปลี่ยนสายใช่ไหม อ่ะผมไปเอาอันนี้ออกก่อน ไปเอา perk นี้ผมไม่จิ้มไว้ไหนนะ โอเค หน้า shooting นะ เวลาออกก็ให้กด X นะครับผมนะ ปึ๊บปึ๊บเห็นไหม point ก็จะกลับมาแล้ว7แล้ว9 10 นะ เรามี 10 point แล้วตอนนี้ ก็คือก็เหมือนว่าเรายังไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าเราดึงออกมาหมดเลยนะฮะ Level เดิมของเราเนี่ยมีอยู่7 point บวกกันตะกี้ที่เรา level up ก็เป็น3 point ก็ลงแล้วเป็น10 point นะ สมมติทีนี้ผมอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งเนี่ย ได้ เราสามารถเปลี่ยนตำแหน่งส่วนสูงน้ำหนักได้หมดเลยเนี่ย ส่วนสูงปุ๊บ เปลี่ยนไป6ฟุต5ฟุตได้หมดนะ น้ำหนักก็ได้เหมือนกัน เท้าซ้ายเท้าขวา นะตำแหน่งนะ สมมติอยากไปเล่นตำแหน่ง กองกลางบ้างโอเค ปรับความสูง แต่ว่าไอ้พวก attribute เนี่ยไอ้พวกคุณลักษณะเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนนะสมมติผมกด center midfield ใช่ไหมถอยไปปุ๊บเห็นไหมด้านฝั่งซ้ายเนี่ย มันจะมีแบบพวกค่าพลังเปลี่ยนเหมือนกันนะ อ่ะเนี่ยทีนี้สมมติผมอยากจะเปลี่ยนเป็นโกลได้ไหม ปุ๊บ ถอยมาปุ๊บเป็นโกเห็นไหมโกขึ้นมา65ปรับเปลี่ยนได้หมดเลยเมื่อก่อนอะภาคก่อนมันเปลี่ยนไม่ได้นะ คือตำแหน่งไหนก็ตำแหน่งนั้นยาวไปเลยนะมันทำให้เราก็ น่าเบื่อเหมือนกันนะตอนนี้แต่ว่าผมว่าอย่างเงี้ยผมถือว่าดีนะเราสามารถ รันไปได้ทุกตำแหน่งเลยแม่นะ ไป CM น้ำหนักส่วนสูง 6 ฟุต ถอยมาปุ๊บโอเค ทีนี้ เราก็ไปใส่พลังตำแหน่งของ CM ก็ได้เช่น passing ใช่ไหม ไปเน้นจ่ายคมๆเลย ฝั่งซ้ายนี่เป็นเรื่องของ crossing ใช่ไหมอ๋อเนี่ยถ้าเกิดแบบสายแบบพวกแบ็คหรือปีกอะไรเงี้ยก็มาเล่นสาย cross ก็ได้นะเนี่ย แจ๋วไปเลยนะฮะ ส่วนฝั่งตรงกลางจะเป็นเรื่องของ vision short pass long pass นะ ก็เลือกดูว่าเราชอบสายไหนเช่นถ้าเกิดสายแบบ สายใจสั้นๆจ่ายคมๆก็นี่ก็ได้มันก็ short pass vision หรือจะ long shot ไอ้ long pass อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะ พวก long pass จะเป็นสายวางบอลยาวนะฮะ สมมติผมใส่ short pass ไปก่อนนะบวกมา3 short pass บวก3แล้วก็ใส่อีก จึ๊บจึ๊บเป็น81ละ short pass 81บวก vision ไปอีกหน่อยเติมไปอีกหน่อยนะ แล้วก็เติมไอ้ vision กับ short pass ไปปุ๊บ ปุ๊บ short pass 88แล้วนะ เข้มจริงๆนะ หย่อน long pass ไปสัก2นะโอเคทีนี้ skill point เราก็ใช้ไปแล้วครบ10นะ นั่นแหละ คือถ้าอยากเอาง่ายคือถ้าอยากครบเครื่องก็เล่น Level ให้สูงๆไปเราจะได้มี skill point อะไรเงี้ยมา อัพให้นักเตะเราเนี่ยโอ้โหครบเครื่องทุกตำแหน่งทั้งยิงไกลเลี้ยงจ่ายส่งแข็งแกร่ง ได้หมดเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเรา ไปลองดูดีกว่าว่าเวลาไปเตะ1นัดเนี่ย เราจะได้ XP เท่าไหร่นะฮะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะท่านผู้ชม อ๋อ เดี๋ยวนะก่อนเตะเนี่ย มันจะมีให้ฝึกซ้อมอีกรอบหนึ่งนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะไป simulate นะครับเอาเพื่อนๆลองสังเกตด้านบนหัวเรานะบนมุมซ้ายบนนะฮะ มันจะเห็นข้อเหลืองไหมเดี๋ยวเราลองฝึกดูว่า ถ้าเราฝึกได้เกรด A ปุ๊บเดี๋ยวผมกดโหลด preview section แล้วกันนะฮะ ทีนี้ผมจะให้มัน simulate ไปเลยนะ ถ้าเกิด simulate ไปเนี่ย XP เนี่ยมันจะได้เฉพาะแถวบนนะ ถ้าเราอยากได้ XP แถวล่างด้วยเราจะต้องฝึกซ้อมด้วยตัวเองนะฮะผม simulate ไปปุ๊บ ผมจะได้ ค่า 350 XP จากเกรด A นะครับผมนะ เห็นไหม เห็นด้านเหลืองข้างบนไหมมันจะเริ่มแบบเติมมาทางขวานะ แน่นอนถ้าเกิดอยากให้ผู้จัดการทีมเชื่อมั่นก็ต้องฝึกให้ซ้อมให้ได้เกรด A เยอะๆนะบ่อยๆนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราลองไปเตะ หนึ่งสักนัดดีกว่ามันจะได้ลงไหมเนี่ย อ๋อ นี่มันปล่อยไปนาทีที่ 89 แล้ว ไม่ใช่ 89 นาทีที่ 79 แล้วเขาค่อยปล่อยให้เราลงนะ แสดงว่าผู้จัดการทีมยังค่อยๆเขาเรียกอะไรปรับตัวเราอยู่นะเรากด Play as God ผมลืมแนะนำไปนักเตะผมชื่อว่าสลาตัน วิภาวดีรังสิตครับผมนะ ผมก็เลยตั้งฉายาว่า God นะฮะ ให้เขาเรียกกันว่า God นะพระเจ้าครับผมแม่ ไปลงสนามกัน แล้วเปลี่ยนตัวนะ God ครับผมนะกระตุกนิดหน่อยนะช่วงนี้โปรแกรมอัดอยู่นะ โอเคเขาจะมี objective ให้เราทำนะครับผมนะ ด้านซ้ายเนี่ยให้ได้เล่นเรตติ้งประมาณ 7 นะฮะ อันนี้อะไรนะ get cross ให้ cross success ให้ได้ rate 30%เหรอ อันนี้ dribble ให้เลี้ยงผ่าน 35% เหรอ เราจะได้ XP พันพันพันเห็นไหม เราจะได้แบบพวกค่าดาวมาอีก 15 ถ้าเกิดเราเล่นได้เรตติ้งเราอ่านไม่ทัน <laughs> ไป เอาจ่ายไปให้เพื่อน โอ้โห หลุด assist assist ปะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยไป ลงมาปุ๊บก็ assist ทันทีนะ มา โอเค The God ครับผม ยิงเรียบร้อยเป็นไง ไอ้นี่เราได้ 7.0 แล้ว อย่างนี้เราน่าจะผ่าน quest ได้1,000 XP แล้วก็แถม ได้มาอีก 15 ดาวนะ สำหรับค่าความเชื่อมั่นของผู้จัดการทีมเราเนี่ยนะ จะเห็นว่า Success Dribble เราผ่านไปแล้วนะ Successful เหลือ Success Cross นะ มาสวย ผ่านไหมเนี่ย ผ่านไว้เฮ้ย assist อีกหนึ่ง แต่มันแหลกมากเลยอ่ะนี่ขึ้น เป็น Man of the Match เว้ยนะ The God นะ เล่น RM อ๋อเขาให้เราเล่น RM ไว้ตอน มันมีปรับแผนช่วงหลังนะ Match Rating 8.4 ลงไป 12 ที 1 ประตู 2 assist นะ pass complete 7 นะ อีกงานอ่านไม่ทันXP ได้มา 1,378 XP นะ แล้วก็ได้ผู้จัดการทีมบวกความเชื่อมั่นมาอีก 25 ดาวเนี่ย แล้วก็ Success ทุกอย่างนะ Success Cross Success Dribble แล้วก็ Match Rating ผ่านนะฮะ นี่ก็จะเป็น cutscene ในห้องแต่งตัวนะครับผมนะ เดี๋ยวยังมีเหลือ perk ยังไม่ได้ใส่ perk ยังไม่ได้ใส่นะ ในส่วนของ perk นะฮะ เราสามารถไปใส่ perk ได้ จะมีจริงๆมันจะมีใส่ perk ได้ 3 ช่องนะครับผมนะ แต่ช่องนี้มันจะปลดล็อก Level 9 แล้วก็ Level 19 ถัดมานะครับผมนะ ไอ้พวกของพวกเนี้ย ไม่ใช่พวกของพวกนี้พวก perk พวกเนี้ยมันจะต้อง unlock ตาม Level นะครับท่านผู้ชมนะ ซึ่งเราสามารถหยิบอันไหนไปใส่ได้เลยนะครับ ตามที่เราต้องการนะ เช่นอันนี้แบบว่า มีพลัง finish shot นะฮะผมจิ้มลงไปปุ๊บ เรากดไปที่อันแรกจิ้มลงไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองใช้กันดูแล้วเดี๋ยวมันจะมีบอกด้วยว่าเราใช้ perk นะใช้ perk นะ จริงๆมันจะมีแบบ buff เป็นทีมด้วยก็มีนะท่านผู้ชมนะ เช่นแบบพวก ไอเนี้ย Boost Attack All Teammate Attack Position แบบเหมือนเพิ่มพลัง buff ให้เพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ย อันนี้ก็อะไรนะ boost พลัง Passing All Teammate นะฮะ Passing Crossing Short และก็ Long นะฮะ ไม่มีไหน Defense นี่เป็นพวก boost พลัง Defense แผงหลังอะไรประมาณเนี้ย เพิ่ม Intercept and Tackling นะฮะ รวมถึง Slide Tackling กับ Standard Tackle ด้วยโอ้ แล้วก็จะมีแบบพวก perk ส่วนตัวนะ ก็มีนะ พวก Set Piece มีอะไรอีกนะ พวก perk ส่วนตัวมันก็ต้องมีแยกๆหลายอย่างกันนะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ศึกษามากนะตรงนี้นะ เดี๋ยวเกิดเพื่อนๆอยากให้ทำก็ลองบอกมาดูนะ ผมจะได้แบบทำแยกมาอีก เดี๋ยวผมจะได้ทำแยกมาอีกสัก EP หนึ่งว่าแต่ละ perk แต่ละ perk คืออะไรมั่งนะฮะ มาเดี๋ยวเราไปลองใช้งาน perk กันดีกว่า perk ที่ผมหยิบมาใช้งานนะ มันก็คือ perk finish shot ใช่ไหม finish shot โอเค ผมไปลองดูกัน ลงสนามครับผม The God Zlatan วิภาวดีรังสิตนะฮะ มี option ครับเป็น Match Rating 7 นะฮะ แล้วก็ช็อตมีทำประตู 1 ประตูนะอันกลาง แล้วก็อันที่ 2 Interception 2 ครั้งเหรอ ได้เลย ต้องคอยแบบตัดบอลด้วย อันนี้ไม่รู้จะผ่านป่ะนะฮะ สกอร์เนี่ยสบายมาก เรตติ้งสบายมาก โอเค เอาแล้วก็ไป แค่เล่นไปปกตินี่แหละ เดี๋ยวมันจะทำให้ ใจไหม แล้วก็เรายิง เห็นไหมมันจะขึ้นแบบว่าเรายิงปั่นนะ มันจะขึ้นมาเด้งมาบนหัวเรา เรายิงปั่นนะ บอลมันลั่นนะ ขึ้นมา นั่นแหละ แล้วก็ปั่น มันจะติดแล้วว่าเราติด skill perk มันจะมีดังเสียงปึ้งมาด้วยนะ แล้วก็ skill จะขึ้นบนหัวเรานะ นั่นแหละท่านผู้ชม เราปั่นอีกที ปั่นปุ๊บติดปั๊บเข้าปุ๊บ โอ้โห Amazing Goal เลยนะ ได้ทำ quest ไปด้วยนะ มีสลาตันครับผม วิภาวดีรังสิตปั่นโค้งๆนะโค้งนิดๆหน่อยพอนะโค้งนิดหน่อยพอ นะ ขอแค่นี้มันขอแค่กดยิงปั่นอ่ะมันก็ติด skill แล้วนะ มันจะมีไซก้อยก็ได้ด้วยนะ ถ้าไซก้อยเราต้องแบบวาง ยิงเท้าขวา ข้างที่ถนัดในฝั่งไซก้อยได้ มันก็จะติดไซก้อยเหมือนกัน เดี๋ยวลองให้ดู ลองไซก้อยสิปุ๊บไซก้อยก็ติดนะ เดี๋ยวดูดิมันมีภาพช้าไหม มีภาพช้า ปุ๊บ แต่ว่าติดเซฟแต่ว่าติด skill perk ของเรานะฮะ ก็ค่อนข้างจะติดแบบ 100% นะ ไม่ค่อยเห็นมีแบบไม่ติดนะ ไม่เคยเห็นเลย ก็ถ้าเรายิงนอกกรอบทีไรก็ติดทุกที ไหนเราไปลองยิงในกรอบเขตโทษสิ เอ้าฟาวอีกนะ ผมอยากรู้นะในกรอบเขตโทษจะติด perk ไหม เมื่อกี้อ่านเหมือนว่ามันจะ outside อย่างเดียว แทงมาเพื่อน โอเค ลองดูสิ ข้างในไม่ติดเนอะข้างในไม่ติด เหมือน perk จะเขียนว่า นอกกรอบนะฮะจะนอกกรอบ เดี๋ยวผมไปเช็คให้อีกทีนะ แต่ว่ามันก็ไม่ติดนะ หรือผมยิงไม่ถูกก็ไม่รู้นะ เออ ไม่ติดไม่ติด ต้องนอกกรอบ ลองจ่ายมาสิ นอกกรอบยิง เออเนี่ย นอกกรอบติดนะ แสดงว่าไอเอาไซส์อย่างเดียวนะ สำหรับ perk ตัวนี้นะ มันจะมีรายละเอียดบอก เดี๋ยวผมต้องค่อยๆไปขยายความอีกทีนะท่านผู้ชม นี่บวกมาอีก1,1299 XP นะ Level เท่าไหร่ Level ขึ้น Level 3ละ แต่ว่าขาด intercept บอลไปนะ ผมไม่ค่อยได้ตัดบอลเลยนะ ขาด intercept ไปอีก 2 แล้วก็บวก ดาวของ manager ไปอีก 15 ดาวนะฮะ ไปทีนี้เดี๋ยวไปดูว่า skill point เราได้มาอีกเท่าไหร่นะ skill point เราได้มาอีก 3 นะท่านผู้ชม ได้มาอีก 3 นะ ทีนี้แบบ3ก็ เราก็ไปอัพตลอด อัพได้เลยนะท่านผู้ชมนะ ไปเพิ่ม อันนี้เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของพวก ผมไปพาไปดูแต่ละอย่างดีกว่า มันมีแถวแต่ละแถวบ้างอะไรบ้าง นะ เริ่มจาก physical เลยนะ strength ความแข็งแกร่งนะ แล้วก็รูปหัวใจมี stamina นะครับผมนะ stamina strength 33 นะฮะ ใช้คอร์สแค่ 2 เอาไปดูฝั่งซ้ายก่อน ไอตัวนี้บวก strength 3 อะไรนะ stamina 3 strength 6 นะ อันนี้บวก strength 2 เลยเว้ยนะ มันคืออะไรบูอาเชตแท็บนะ อะไรวะ นะ แต่ก็นะ ถ้าเกิดสาย physical ก็ต้องอัพแหละนะ จะได้ความแข็งแกร่งบวกมา 12 เลยนะ แต่ว่าใช้คอร์ส8นะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกถ้าอยากเก่งเยอะๆ ก็ต้องมี skill point ต้องเล่นเยอะๆนะ จะได้ Level สูงๆ จะได้มี point เยอะๆนะ อันนี้ผมก็พาไปดูทีละอันนะครับผมนะท่านผู้ชมนะ เก็บ10ไปดูฝั่งขวาจะเป็นน่าเป็นส่วนของ stamina นะครับผมเป็นรูปหัวใจหมดเลยนะ วันนี้ reaction นะครับผม นะ พวก stamina reaction นี่น่าจะเหมาะกับพวกตัวตัดเกม reaction สูงๆนะ ถ้า CDM ได้จะแจ่มไปเลยนะฮะ ฝั่งนี้ stamina 66 เลย อันนี้ อ๋อ น่าจะเป็นแบบพวก ประมาณแบบพวกเล่นท่า เคลียร์แบบแปลกๆได้ใช่ไหมแบบใช้โขงใช้ขาให้มันเป็นรูปจักรยานนะ แอโรแบทอะไรประมาณนี้นะ จำ มันมีอะไรอีกนะ ด้านล่าง jumping บวก3เป็นโบนัสบวกเพิ่มเหรอ อ่ะ ผมให้ดู defense บ้าง intercept นะ ฝั่งของ intercept นี่ผมให้ไล่ดูไปเรื่อยๆท่านผู้ชมก็ อยากรู้ไหนก็ลอง stop ดูเอาก็ได้นะครับผมท่านผู้ชมนะ ถ้าให้ไล่ทุกอันเดี๋ยวยาวแน่นะ โอเค นี่ ปึ๊บ standard tackle อันสุดท้าย cross 11 เลยเว้ยนะ แต่ว่าบวกเยอะมากเลยนะ พวกสาย defense นะ เป็น dribbling โอ้มีเยอะแยะมากมายท่านผู้ชมนะ เราก็เลือกเลยว่าเราอยากเล่นประมาณสไตล์ไหนสายไหนนะ ตำแหน่งไหนต้องการอะไรเนี่ย ผมว่าอาจจะมีมาทำคลิป ลงรายละเอียดเจาะว่า เอ้ย ถ้าเกิดเราเล่นเป็น playmaker นะ เราควรจะมีอะไรบ้าง เช่นพวก vision long pass short pass ต้องการเท่าไหร่อะไรเงี้ย นะ เบอร์ ball control อ่ะฝั่งขวามีอะไรบ้าง ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ดูแล้วผมปล่อยให้พูดปล่อยคนดูดูเอาแล้วกันนะครับผมนะ เพราะเดี๋ยวถ้าเกิดเราแบบมาปั้นแต่งนักเตะทีนี้โอ้ยตามสไตล์ที่เราต้องการเลยนะว่าเราอยากได้แบบประมาณไหนเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย อันนี้มีบวก skill move ด้วยนะ มีบวก skill move ไปตัวเนี้ยนะ นี่ บวกเพียบเลยนะ Passing อันนี้พวกสาย curve แบบพวกสายริมเส้น cross สวยๆนี่ผมถ้าใครชอบนี่ใช่เลยนะฮะ ต้องมาสายนี้แหละ crossing แหลมๆแบบเดวิดเบคแฮมอะไรเงี้ย ต้องมาละ ด้านล่างอะไรเอ่ยนะ บวก cross 14นะ curve อีก11นะ ไอแบบพวกพลัง cross curve เนี่ยถ้าเกิด crossing สัก88 curve สัก80เนี่ย แจ่มเลยนะฮะ short pass แบบเหมาะไอแบบพวก curve 80อะไรนะ curve 80แล้วก็ crossing 88เนี่ยเหมาะกับสำหรับพวก ริมเส้นแบบ cross อ่ะมันจะ cross แบบเข้าหัวแหลมๆเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นพวก short pass vision อันนี้พาไปดูมาแล้วรอบแรกนะฮะ โอเค เดี๋ยวดูให้หมดเลยกันนะท่านผู้ชม ปึ๊บ อันนี้อะไรเนี่ย shooting นะ shooting สาย shooting shooting มันก็มันมีแยกอันนี้ weak เพิ่ม weak foot ด้วยเว้ย เสียค่า cost 7แต่ว่าเพิ่ม weak foot ได้ ดีเลย อันนี้มันมีแยกเป็น penalty แล้วก็แยกซ้ายขวาด้วยนะ shot power จะไปสายไหน แต่ผมคิดว่ามันคงใส่ทุกอันเลย มันต้องติดล็อกเลยสักบ้างสักอย่างนะผมว่ามันควรจะเป็นไปตามสายอะ มันต้องแบบไปตามแบบแผนผึ้งแผนรังผึ้งอะ เช่นเราอัพนี้เราไปอัพนี้ได้ไหม ก็ได้นี่หว่า <laughs> แต่ว่าติดล็อกตรงนี้เว้ยมันต้องเลือกสายนะท่านผู้ชมนะจะไปซ้าย ก็ไปซ้ายเลยนะอันนี้ point หมดนะ หรือจะไปขวามันก็ซ้ายจะล็อกนะ นั่นแหละเราต้องเลือกสาย ใช่ใช่ อันนี้ตัวนี้ผมดูหมดยังนะ finishing วันเล่นี่ต้องเป็นไปตามสายแล้ว นั่นแหละ penalty long shot weak foot แล้วก็โอ้นี่ครบเครื่องไปเลยนะฮะ คอร์ส11นะคอร์ส skill point อันนี้ pass นะส่วนของความเร็วนะพวกสายความเร็ว เพิ่ม speed ต้น ซ้ายฝั่งซ้าย speed ต้น แต่ผมว่าอันนี้มันน่าจะอัพได้หมดเลยนะเพราะว่าดูแล้วมันเป็นแบบว่าลง มานี่ลองดูสิ ผมว่ามันเพราะว่าดูจากไอ้เขาเรียกอะไรรังผึ้งหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมไปเอาไอ้นี่กลับมาก่อน ไอ้นี่กลับมาก่อนปุ๊บกลับมาหมดแล้วใช่ไหม13 point โอเค ถ้าผมอัพความเร็วปุ๊บซ้าย ขวาขวาอันนี้มันมาได้หมดนะไม่ติดล็อกไม่ติดล็อก แล้วก็ ไปบวกอีก 5เนี่ยความเร็วก็ครบเต็มเปี่ยมแล้วเว้ยนี่อันนี้คือได้ความเร็ว เกือบจะเต็ม max แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราไปลดสัดส่วนส่วนสูงมันก็น่าจะได้ดีขึ้นนะ ไปดู goalkeeper มั้งนะ goalkeeper เดี๋ยวผมไล่จากซ้ายไปซ้ายแล้วค่อยไปขวากันนะฮะ อันนี้เป็นพุ่ง handling ใช้มือนะ ใช้ขา อ๋อมีเต็มเดี๋ยวไล่จากบนลงล่างแล้วกันนะฮะ อันนี้ยืนตำแหน่งดีนะ goalkeeper position นะ โอเค เดี๋ยวไปไล่ขวาอันขวาสุดนะ โอเค GK driver นะ โอเคสวยๆท่านผู้ชมนะ โอเคก็คร่าวๆประมาณนี้ครับท่านผู้ชมนะครับผมโอเคเดี๋ยวถ้าเกิด มันจะมีเรื่องของ perk อีกนะ perk จริงๆผมอยากเจาะรายละเอียดให้อีกทีนะโอเค perk ก็จะมีอีกหลายอย่างนะแต่ว่าผมอันนี้ผม ยังไม่ได้ตีความหมดนะเดี๋ยวผมต้องไป นั่งเช็คอีกทีเดี๋ยวถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากให้ทำคลิปเรื่องเกี่ยวกับ perk อีกทีก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมนะโอเคก็ยังไงสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมและเดี๋ยว อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมและเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนครับผมบ๊ายบาย